โทมะยังเก่งไหมครับ พี่ครับพี่ครับโทมะ40เก่งไหมโทมะทำไม skill cooldown นานจัง พี่ครับทำไมโทมะไม่โหดเลย เดี๋ยววันนี้เรามาดูในคลิปนี้กันนะครับ สวัสดีครับทุกคนพบกับผมนะครับ waygrit นะ วันนี้เราจะมาพูดถึงตัวละครตัวหนึ่งกัน ซึ่งเขาเป็นสี่ดาวที่จะเอามาเล่นกับทีมเผาไหม้กับทีมเบอร์เจียน นั่นก็คือโทมะนั่นเองนะ ซึ่งตัวละครนี้ผมมองว่าเล่นเผาไหม้น่าจะสนุกเลย บวกกับโล่เขาเนี่ยน่าใช้ได้เลยนะ เพราะพี่แคเป็นตัว damage นอกสนามได้นะครับสำหรับทีมเผาไหม้และเบอร์เจียน การเล่นโทมะนะครับ โดยหลักๆแล้วเนี่ยเราต้องการโล่ของโทมะเลยนะ เพราะโล่แกหนามากๆ ด้วย ulti ของแกเนี่ยเมื่อเราใช้แล้วจะทำการเสกโล่ให้นะครับ แล้วเราก็สามารถไปสับตัวอื่นเล่นได้นะ ซึ่งตัว ulti เองก็จะทำหน้าที่เป็น damage นอกสนามนั่นเองนะ ซึ่งทีมที่เราจะเอามาเล่นเนี่ยก็คือทีมเผาไหม้นะครับ ซึ่งจะประกอบไปด้วยตัวไม้ที่สามารถทำปฏิกิริยาเผาไหม้ได้นะ อย่างเช่นเอมิลี่ คีนิตซึ่งเล่นด้วยกันได้ดีมากๆเลย แถมสนุกมากด้วยนะ แต่ตัวที่เราจะนำไปเล่นเนี่ยก็จะมีคีนิต เอมิลี่ โทมะ เบนเนตหรือจะเปลี่ยนเบนเนตเป็นเดย่าก็ได้นะ แต่ต้อง C2 นะถึงจะสบาย หรือเราจะเปลี่ยนเบนเนตเป็นซิงหลิงก็ได้นะ ซึ่งตัวเขาเนี่ยก็แปะไฟได้แบบดีมากเลยนะสำหรับเจ้าซิงหลิงนะก็ตามสะดวกเลยนะ ส่วนผมอ่ะน่าจะเอาเดย่าไปนะ เพราะว่าเดย่า C2 มองว่าสบายมากเลยนะ แต่ต้อง C2 นะถึงจะมีเงื่อนไขนิดนึง ทีมเบอร์เจียนนะครับ หรือเบงบานนั่นเองนะ บอกเลยว่าเก่าแต่เก่ามากๆ ซึ่งมันก็จะคล้ายๆทีมเผาไหม้นั่นเองนะ เพียงแค่คุณเปลี่ยนตัวไฟตัวใดตัวหนึ่งออก แล้วใส่ตัวน้ำมาแทน คือเราต้องการแค่ตัวน้ำเอามาเสกลูกมะเฟืองนั่นเองนะ เพื่อให้ทำการระเบิดมะเฟืองเอง หรือเกิดเบ่งบานนะครับ ซึ่งตัวโทมัสนี้เนี่ย ทีมนี้เนี่ยแรงโคตรๆเลยนะ แต่ไม่มีความยากเลยนะสำหรับทีมนี้ หลักการก็คล้ายๆ Hyper Bloom นั่นเองนะ แต่ Hyper Bloom นั้นต้องการตัวไฟฟ้าในทีมนะ แต่อันนี้คือต้องการตัวไฟมาแทนอย่างโทมะนะครับผม การจัดทีมนะครับ ถ้าเราไปกับทีมเผาไหม้หรือ Burning เนี่ย เราเอาคินิต เอมิลี่ โทมะ เบนเนตก็ได้นะ หรือจะเปลี่ยนเป็นเบนเนตเป็นเดย่าก็ได้นะ แต่ต้อง C2 นะครับ หรือจะเปลี่ยนเป็นคีนิตก็ได้เป็นเจ้าน้องนาฮิดะก็ได้นะ อันนี้ก็ได้นะ ก็คือเรามีหน้าที่แค่เอามาแปะไม้รัวๆเลยนะ กด ulti แจก EM นะครับผม แต่ตัวไฟที่ผมกล่าวมาเมื่อครู่นี้นะครับผม2ตัว หรือจะเป็นตัวไม้3ตัวก็ได้นะ อย่างเจ้านาฮิดะ คินิต เอมิลี่ โทมัสก็ได้นะ อันนี้ก็คือได้เลยนะ ได้เลยนะ ส่วนทีมเบอร์เจียนนะครับ ก็จะเหมือนกับทีมเผาไหม้เลยนะ เพียงแค่เราเปลี่ยนตัวไฟแค่1ตัวนะ และเอาตัวน้ำมาใส่แทนก็ได้นะ ตัวน้ำเนี่ยก็อาจจะเป็นเจ้าซิงชิวฟรีน่าก็ได้นะ อันนี้คือไม่จำกัดเลยนะว่าจะเป็นตัวน้ำตัวไหน กลุ่มดาวนะครับ ซึ่งตัวโทมะเองเนี่ย cooldown skill ulti ค่อนข้างช้าเลยแหละ ซึ่ง C1 เนี่ยแค่ลด cooldown skill และ ulti เลยนะ เป็นจำนวน 3 วินาทีเลย ส่วน C2 เนี่ยเพิ่มระยะเวลา ulti นาน 3 วินาที ส่วน C4 เนี่ยกลุ่มดาวอันเนี้ย มันจะเก่งมากเลยนะ มันจะเก่งยังไง เวลาเราปล่อย ulti แล้วเนี่ยจะทำการฟื้นฟูพลังงาน 15 หน่วยนะ ซึ่งกลุ่มดาวที่เก่งเลยเนี่ย 4 ดาวคือแบบมีแล้วสบายขึ้นแล้วสำหรับกลุ่มดาวนี้ อาวุธนะครับ แน่นอนนะครับว่าเบอร์เจียนและเผาไหม้เนี่ย damage ได้มาจากค่าชำนาญธาตุเลย ซึ่งอาวุธที่ใส่ได้เนี่ย เราใส่เป็นดากอนเบก็ได้นะ เพราะจะให้ค่าชำนาญธาตุเยอะเอามากๆเลยนะ หรือจะใส่เป็นหอกคิเทียนก็ได้นะ ก็จะให้ชำนาญธาตุเหมือนกันเลย หรือเราจะใส่เป็นหอกชำนาญอีกชิ้นหนึ่งก็จะเป็นหอกคาบของสเมรุก็ได้นะ หอกมุมพิเซอร์นะครับ หรือหอกปลาก็ได้นะ เพราะต้องขัด5นะครับ มันจะ ulti แรง 32% เลย และอัตราคริของ ulti ก็จะเพิ่มขึ้นอีก 12% เลยนะ อันนี้คือขัด5นะ หรือเราต้องการเน้นฟื้นพลังงานปั่น ulti ให้ไวขึ้นฟาโวเลยครับฟาโวก็คือได้เลยนะสำหรับเจ้าอาวุธของโทมะ artifact นะครับ ซึ่งตัวโทมะเนี่ยเราจะเน้นแค่ชำนาญธาตุเลย ซึ่งเซตที่ใส่ได้เนี่ยก็จะเป็น Flower Paradise เลยนะ เพราะ4ชิ้นเนี่ยเวลาเราทำปฏิกิริยาเบอร์เจียนเนี่ยจะทำ damage จำนวน 40% เลยนะ หรือจะใส่เป็น Gilded Dream ก็ได้นะ หรือจะใส่เป็นไซยำก็ได้ก็จะเป็น2 Gilded Dream 2 Flower 2 Wanderer ก็ได้นะ เพราะ2ชิ้นเนี่ยก็ให้ค่าชำนาญธาตุเป็น 80 เลยนะ ก็คือเอาง่ายๆคือเราให้โทมัสเนี่ยเน้นแค่ชำนาญธาตุก็พอนะ ออฟหลักนะครับ นาฬิกาก็จะเป็นฟื้นพลังงานชำนาญธาตุ HP เปอร์เซ็นต์ถ้วยชำนาญธาตุหรือ HP เปอร์เซ็นต์นะ หัวชำนาญธาตุหรือ HP เปอร์เซ็นต์เลย ออฟรองนะครับก็จะเป็นฟื้นพลังงานชำนาญธาตุนะครับ การอัพ skill ครับให้อัพเป็น ulti แล้วก็ skill ได้เลยนะครับ ต่อมานะครับเดี๋ยวผมจะมาโชว์เคนะครับว่าทีมเบอร์เจียนและทีมเผาไหม้เนี่ยการเล่นเล่นยังไงเล่นสนุกไหมกับโทมะสองทีมนี้ก็ไปรู้กันปะ โอเคครับก็ประมาณนี้นะทุกคนก็รวมๆแล้วเนี่ยทั้งเบอร์เจียนและเผาไหม้ อุ้ยสนุกจริงเบอร์เจียนเป็นทีมเก่าแต่เก่านะโหนัวจริงต้อง CC นะทุกคนถึงจะเล่นได้แบบสบายๆเลยนะสำหรับโทมะขอบคุณสำหรับในการรับชมคลิปนี้นะครับผมแล้วเจอกันคอนเทนต์หน้าเด้อบ๊ายบายครับผมไปแล้วนะไปแล้ว